ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีดิจิทัลได้พัฒนาขึ้นจนก่อให้เกิดนวัตกรรมในหลายมิติ ระบบบริการสุขภาพก็เช่นเดียวกันที่ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องก้าวทันสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปทุกยุคทุกสมัยเพื่อตอบรับความต้องการด้านสุขภาพที่ดีของประชาชน กว่า ยี่สิบ ปี กรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือกรมสบสเป็นหน่วยงานภาครัฐที่จัดตั้งขึ้นจากการปรับโครงสร้างของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีหน้าที่หลักในการสนับสนุนหน่วยบริการสุขภาพทุกระดับให้สามารถดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ก้าวหน้ารวมถึงการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อยกระดับงานบริการและคุ้มครองสุขภาพให้กับประชาชนรวมทั้งรองรับสังคมผู้สูงอายุให้สามารถเข้าถึงงานบริการด้านสุขภาพอย่างถ้วนหน้าลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพ เป็นความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและชุมชนร่วมกันขับเคลื่อนระบบบริการสุขภาพของไทยให้ก้าวเดินไปพร้อมกัน โดยมีทิศทางขององค์กรนำไปสู่ความสำเร็จภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรหลักในการบริหารจัดการระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชนให้มีคุณภาพเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคและการพึ่งตนเองด้านสุขภาพที่ยั่งยืนแบบมีส่วนร่วม และยุทธศาสตร์เป้าหมายหลักในการยกระดับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ขององค์กรจึงเป็นแนวทางการพัฒนาและดำเนินงานยกระดับงานบริการและคุ้มครองสุขภาพให้กับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพตามภารกิจหลัก สี่ ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ภารกิจด้านคุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพ ผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายและบริการด้านสุขภาพที่มีคุณภาพโดยเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติ สอง ภารกิจด้านมาตรฐานระบบบริการสุขภาพส่งเสริมสถานพยาบาลพัฒนางานบริการด้านสุขภาพทุกระดับทั่วประเทศด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยและปลอดภัย สาม ภารกิจด้านการมีส่วนร่วมภาคประชาชน สนับสนุนส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนในชุมชนเพื่อบริหารจัดการระบบบริการสุขภาพให้มีมาตรฐานตามวิถีทางวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ สี่ ภารกิจด้านเศรษฐกิจสุขภาพ สนับสนุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาใช้บริการทางการแพทย์และการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังคงมุ่งมั่นและตั้งใจ เพื่อยกระดับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สู่สังคมไทยที่ทันสมัย และยั่งยืนนำไปสู่การเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และผู้นำด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ จึงเป็นผลพวงมาจากความสำเร็จตามภารกิจหลักที่มุ่งหวังพัฒนาไปในทุกมิติ สู่อนาคตด้านสุขภาพที่ดีทั่วหน้าของคนไทย